โอเคครับ ก็ วันนี้ผม จะมาหา ชุดสูทฟรีนะครับผม เป็นของ AC นะครับ ของฟรีเลย อันดับแรกก็ สามารถ เข้าไปที่เมืองนี้ครับ Arcangrove กันเลยครับ อันดับแรก โอเค พอมาเมืองนี้เสร็จก็ขึ้นไป เลย นี่มาบนสุดเลยนะ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับผมนี่ แล้วก็ quest นะครับ ตรงนี้ แต่ละ quest จะมีจำกัดเลเวลบอกนะครับ ว่าเวลเท่าไหร่ต้องทำได้นะ ก็ถ้าใครดูอยู่แล้วก็ดูไปนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่รู้ก็ ดูคลิปนี้นะครับผมสำหรับคนที่ยัง หาชุดใส่ไม่ได้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 9 quest นะครับผม แต่ quest นี้ มัน อันนี้ quest นี้ไม่นับนะครับผม เพราะว่าน่าจะเป็น quest ที่ทำปลดล็อกอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ไม่แน่ใจ ผมจะแค่8 quest นะครับผม นี่ ก็มีอันนี้ อันนี้ อันที่3เอ้ย อันที่4 อันที่5 6 7 8 แล้วก็9นะครับ อันที่3ตัดออกนะครับ ก็ quest แรกเลยครับ quest แรกก็จะเป็นนี่ครับ quest แรกก็จะมีอยู่นะครับ ให้ ค่าให้รับ อะไร Esting Gas นะครับ Esting Gas Guide นี่นะครับ อ่านผิดอ่านถูกขอไปด้วย ชาร์จนะครับผมนี่ ก็ ใช้ 15 อันนะครับผม ของรางวัลก็จะได้ประมาณนี้ครับผมนี่ ก็ ทำเสร็จก็ต้องเลือกได้ถึงชิ้นนะครับผม อันดับแรกจะเป็นหัวนะครับนี่ หมวกครับ แล้วก็อะไรเนี่ย ทรงผมครับ แล้วก็ผ้าคลุมนี่ผ้าคลุมสีดำ ทรงผมครับ แล้วก็ไม้เท้า นี่ครับ นี่อันนี้ไม่มีหมวกครับ โอเค ก็อันนี้นะครับ quest แรก สามารถหาได้ที่เมือง นี่ครับ เดี๋ยวผม พิมพ์ให้ดูแบบนี้นะครับ Eridani นะครับผม นี่ โอเค ก็ ถ้ารับ quest แล้วก็ฆ่าตัวอะไรได้มั่งนะครับที่จะได้ก็ มีตัวนี้ครับ1ตัวนะ อะไร maggot อะไร maggot นะ maggot หนู หนูฮะ เล็กไลท์ ก็เดี๋ยวก่อน อีก2ตัวก็จะเป็น อะไรวะแค่นี้ดิ ไม่ใช่ตรงนี้ได้อีก2ตัวมีหนอน มีหนูอะหนอนกับหนู แล้วก็ ยังไม่เจอยังไม่ใช่ โอ้ยในบอส ก็แมปนี้ต้องทำ story ด้วยนะถ้าใครจะมาทำชุดนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับอิตหมาป่า นี่นะที่ต้องทำนะครับที่จะได้ quest นะ ได้ถุงมานะ หมาป่าอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นค้างคาวนะ หาค้างคาวไม่เจอนะ โอเค เอ้ยนี่ไง นี่ครับค้างคาวนี่ครับ4ตัวนะ เนี่ยมีค้างคาวมีหมาป่า นะครับ2ตัวแล้วก็ หนู แล้วก็หนอนนะครับผม ฆ่าไปนะให้ได้15นะครับดอก15นะครับโอเค อันนี้ก็สำหรับอันแรกนะครับผม ที่2ก็จะเป็นนี่ครับ ใช้โบเคนแอสตาเวียนะครับชาร์จ15อันนะ ก็จะมีของอยู่วันนี้เหมือนกันอันนี้ครบเซตเลย นี่หมวก แล้วก็ผ้าคลุมฮะ ชุดนี่แล้วก็คาถานะครับ อันนี้หาได้จากเมือง อะไรเนี่ยโบเคน หาได้จากเมือง แอสตาเวียนะครับ น่าจะเป็นเมืองหลักเลย นี่ครับ ย้ำก่อนนะว่าในเรื่องแบบนี้ต้องทำ story ด้วยนะ ทำ story ด้วย โอ้ยนี้อะไรอันนี้บอสไม่ใช่ ก็ได้จากไหนครับ15นี่ครับค่าตัวนี้ครับหมายเลข28นะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับ2ตัวนะเนี่ย27กับ28นะครับ เนี่ย Creature อะไรทั้งหลายเนี่ย2ตัวนี้นะ สำหรับ quest ที่2นะครับ quest ที่2อันนี้นะ quest ที่3อันนี้ไม่เอานะครับอันนี้ นี่ครับ ใช้ Lobster Charge 20 อันนะ ต่ออันหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะมาเป็นเซตเลย นี่ผมมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับแล้วก็ชุด อันนี้ก็เป็นอะไรนะ ถุงมือ อาวุธนะถุงมือสองข้าง แล้วก็มีมงกุฎ ผ้าคลุม แล้วก็ของผู้ชายฮะ นี่แล้วก็อันเดียวนะครับมืออันเดียว ก็หัวของผู้ชายผู้หญิง แบร์มีเครื่องประดับ นี่ประมาณนี้แล้วก็การ์ดนะครับอันนี้คือ อะไร พื้นเท้านะครับพื้นสีที่เท้านะ พื้นที่เท้านะครับคืออัน นี้ครับเนี่ยแบบพวกเนี้ย โอเค กาวนะไม่ใช่การ์ดพูดผิด อันนี้ก็ได้จากแมป ได้จากแบบนี้ฮะนี่ Stairway to Heaven ครับ Stairway to Heaven นี่ครับก็ ค่าเนี่ย Lobster นะครับ ถุงหาได้จากตัวนี้ครับให้ได้20 อันนะครับก็ไปแลกได้ครับต่อ1ชิ้นนะ โอเค quest ที่ 4 ก็เป็นอันนี้นะครับนี่ โอเค quest ที่ 4 ก็จะเป็น ชุด เนี่ย Golden Peach Lock นะครับ Golden Peach นะ Golden Pizza นะ นี่ก็จะมีเปียโนเล็กๆผม แล้วก็ ถุงมืออันเดียวป่ะไม่แน่ใจ นี่ชุด เท่อยู่นะ มีกระเป๋าอันนี้หลังปีกครับเป็น อันนี้เป็นพูดนะเหมือนเซตพูดอะ พูดผีเสื้ออะไรพวกนี้ นี่เป็นของผู้ชายผู้หญิงเลยนี่เอาของผู้หญิงนะ นี่โอเคมีประมาณนี้ อันนี้ก็ได้จาก Angler Fish แล้วก็ Merdraconian นะครับผม หาได้จากแมปนี้ครับ ก็ นี่ครับตัวนี้หนึ่งตัวครับ Angler Fish นะ นี่ปลานี้แล้วก็ อะไรอะ Merdraconian นะครับนี่สองตัวนี้นะครับของ quest ที่ 4 นะครับ ใครอะ นี่ครับคือของ quest ที่ 4 อันที่ 5น่าจะเป็นอันไหนวะ อันนี้วะอันนี้เปล่าวะ ใช่ไหม Birding Chart Birding Chart โอเคดับบอทไม่ใช่ครับ เมื่อกี้ที่ไหนละอ๋ออันนี้นะ โอเค พีชบ้านนี้ครับ อันที่ 5 นะอันที่ 5ใช้ ดักบัตสตาร์นะครับ20มันอันนี้ก็จะมีของประมาณนี้ครับนี่ คาถาไม้เท้าเส้นนี้สวยอยู่นี่ ผม อันนี้กระเป๋านะครับ หัว ผ้าคลุม โอเค จะมีแค่ไม้เท้านะเส้นนี้ อันนี้ก็หาได้จากใน แมป เดี๋ยวก่อน โอเค นี่ครับเป็นแบบนี้นะ ก็ต้องทำ story ก่อนนะครับแบบนี้ ถึงจะมาได้นะ นี่ครับก็ นี่ครับค่ามอนพวกนี้ฮะ3ตัวนี้ฮะ นี่สำหรับ quest ที่ 5 นะ นี่ค่ามอนพวกนี้3ตัว โอเคให้ครบ20นะครับ ก็ เป็นอันนี้ quest ที่ 6 นี่ก็จะมีเซต มีดาบ มีผ้าคลุม หัวมงกุฎ นี่ดาบเท่อยู่นะ ทรงผมผู้ชายครับ มีมงกุฎด้วย แล้วก็ชุดนี้ครับ อันนี้ได้จาก อันนี้ใช้25แล้วก็ อีกหนึ่งอัน ได้จาก แมป นี่ครับแบบนี้นะ เอาสล็อตเจ็ตเอาลอตทาวเวอร์ฮะ สะกดผิดสะกดถูกก็ขออภัย นี่ก็อันแรกนะครับ25ตัวให้ค่าพวกนี้นะครับนี่ ตัวเวทนะครับ โอเค เขา25นะครับ แล้วก็ อีกอันนึงนะจะเป็นนี่ครับ เป็นบอสนะ ค่าบอสนะฮะ ตัวหนึ่งโอเค สำหรับ quest ที่6ต่อไปมา quest ที่ 7ก็ จะใช้ Good Star Shard 1แล้วก็ Evil Star Shard 1นะครับ แล้วก็ Juggernaut Star Shard 25นะครับ ของก็จะมีประมาณนี้ครับ นี่ผ้าคลุมครับซ้ายขวา อันนี้ลอยได้ ทรงผม ชุดนี่ อันนี้เป็นสมุนเวท ของจะประมาณนี้ อันนี้ ดาบคู่เป็น ของเล็กๆคล้ายๆมงกุฎ ผม นี่ โอเค มีประมาณนี้นะ อันนี้ quest นี้ต้อง เก็บ2 map นะครับผม เดี๋ยวเอาอันแรกครับ Cool Star กับ Evil Star นะครับสองนี้นะ สามบนที่ใช้อย่างละหนึ่งครับ ให้เป็น map Sky Tower นะครับ ไม่แน่ใจว่า map นี้ต้องทำ story เปล่า มันจะมีอยู่ที่หนึ่งนะครับ ให้ฆ่า golem นะ golem เดี๋ยววะ เนี่ย เอาไม่ใช่นี่โทษที กลับไปไหม มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยผมขอหาแป๊บนึง มันจะมีอยู่ เหมือนต้องทำ story ว่ะอันนี้ โอเค มันจะอยู่ห้องนี้นะครับ ห้องนี้เราจะมี2ตัวนะครับ เป็นโกเลมสีครับ โกเลมสีแสงกับสีดำนะอย่างละตัว นี่ไม่ใช่ห้องไหนวะ แบบเยอะเหลือเกิน โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้นะครับ ก็คือ2ตัวนี้นะ โอเค ตามนี้นะครับ แล้วก็อีกแมปหนึ่งครับ เป็น Astavia Jungle Astavia จาก Astavia จากนะครับ นี่ ที่ใช้25ตัวนะครับ ก็ มาฆ่าตัวนี้นะ อันนี้ต้องทำ story ไปนะครับ ถึงจะไปเจอได้นะ นี่ครับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ให้ครบ25ตัวนะครับผม ชื่ออะไรจูเลอร์นะ25ตัวนะครับ แล้วก็นี่ครับ quest ที่8ใช้ Forest Star Charge 50 แล้วก็ Maiden Star 50 อันนะครับ ของก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ ชุด คอน ผม คาถา เนี่ยทรงผมมีเขาเนาะ แบบไม่มีเขาครับ โอเค อันนี้มีผ้าคลุมนะ ก็ quest นี้หาได้จากเมือง Under เกียรตินี่แบบนี้นะ แม่จะต้องทำ story ป่ะน่าต้องทำแหละ นี่ นี่ครับค่าสองตัวนี้ ผีเสื้อเขียวกับผีเขียวนะครับผม โอเค นี่สองตัวนี้นะครับ โอเคครับ ก็ จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ คลิปหาชุดฟรีครับในเมือง Arcangrove นะครับผม ก็ ใครที่แบบเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าอยากจะ ได้หรือไม่มีของใส่ก็เราไปสามารถหาได้นะครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ